This is podcast The Reader ชีวิตดีได้ เพราะการฟัง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณอยู่กับเมย์นะคะ กับรายการ The Reader นะคะ และเรานะคะก็เดินทางมาถึง อี พี เก้า แล้วนะคะ วันนี้นะคะหนังสือ อี พี เก้า นะคะ ที่เมย์อยากจะมาแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าผู้ชมได้ฟังกันนะคะ ก็คือเล่มนี้เลยค่ะ Ganbatte นะคะ หนังสือสีสันน่ารักแบบนี้นะคะ สดใสไหมคะอ่านะคะ ก็คือผู้เขียนชื่อว่า Nobuo Suzuki นะคะ ก็เป็นทั้งนักเขียนและก็นักปรัชญานะคะ ชอบเดินทาง ชอบแนวคิดเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ ก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมานะคะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่า Ganbatte หมายความว่ายังไง มีใครรู้ภาษาญี่ปุ่นนี้ไหมคะ Ganbatte ก็คือแปลว่านะคะ จงทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อย่ายอมแพ้ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เขาก็มียกตัวอย่างนะคะ ในแต่ละตอนออกมาค่อนข้างมีหลายบทด้วยกันนะคะ แต่ว่าเมย์ก็จะหยิบยกบางตอนออกมานะคะ ที่คิดว่าน่าจะสื่อแล้วก็เอาไปใช้ได้นะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ กรอบความคิดนะคะ แบบ Ganbatte มีมาตั้งแต่ช้านานแล้วนะคะ ชาวญี่ปุ่นนะคะ ในวันเด็กนะคะ ก็จะมีการแขวนนะคะ ปลาคาร์ฟนะคะ ที่เรารู้จักกันนะคะ เอาไว้นะคะ เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นนะคะ มีความเชื่อกันนะคะ ว่าถ้าปลาคาร์ฟตัวนี้สามารถฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวเนี่ยไปยังประเทศจีนได้เนี่ย ก็ถือว่าปลาตัวนั้นจะกลายเป็นมังกรเลยค่ะ นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะ ของชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่ปลูกฝังนะคะ จิตวิญญาณของ Ganbatte ให้กับเด็กๆตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอหยิบยกตัวอย่างนะคะ เรื่องราวของคลื่นนะคะ ที่เปรียบเสมือนนะคะ อุปสรรคในชีวิตเนาะ ก็มีภาพวาดนะคะ ที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยวาดเอาไว้นะคะ ก็คือเป็นลักษณะของคลื่นก็คือมาขนาดใหญ่เลยนะคะ ซึ่งในผู้เขียนเนี่ยก็บอกว่าจริงๆชีวิตของคนเราเนี่ยก็มักจะมีอุปสรรคเข้ามาหาเราโดยตลอดเลยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เปรียบว่าถ้าเราเป็นนักเดินเรือเนี่ยเราจะทำยังไงเมื่อเราเจอกับคลื่น หรือว่าแรงปะทะลักษณะแบบนี้นะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นนักเดินเรือมือใหม่เนี่ยเจอคลื่นแบบนี้อาจจะตกใจแล้วก็อาจจะรีบกลับเข้าฝั่งเลยก็ได้เนาะ แต่ว่าก็อย่างน้อยก็ยังได้ประสบการณ์นิดๆหน่อยๆจากเหตุการณ์ครั้งนั้น หรือในขณะเดียวกันนะคะยังมีอีกทางเรื่องนึงก็คือไม่ออกไปเผชิญกับคลื่นเลยนะคะ นั่งรอคอยนะคะ ซึ่งผู้เขียนก็มองว่าการนั่งลักษณะแบบนี้เหมือนการรอคอยนะคะ เอ่อ ให้สิ่งต่างๆนะเข้ามาหาตัวเราก่อนนั่นเองค่ะ แต่ทางที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือในเมื่อเรารู้แล้วอะค่ะ ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะหยุดคลื่นได้หรือเปลี่ยนแปลงได้ ทำไมเราไม่ลองนะคะ เพื่อที่จะปรับตัว ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้น คือถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยเรือมันก็ไม่แล่นไปข้างหน้า แต่ถ้าเราเรียนรู้วิธีนะคะ ที่จะอยู่กับคลื่นให้เป็นเนี่ย เราก็สามารถเอาชนะอุปสรรคได้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเจออุปสรรคเนี่ย เราก็มักจะพบกับการที่เราจะต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรก และคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าก้าวแรกเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากเสมออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเอ่อลองมองย้อนกลับไป ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬามืออาชีพนะคะ ห นักดนตรีมืออาชีพนะคะ ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ต้องมีก้าวแรกเสมอนะคะ อย่างเช่นนักเปียโนมืออาชีพครั้งแรกเนี่ย การได้สัมผัสเปียโนครั้งแรกของเขาก็อาจจะยังไม่คุ้นชิน แล้วก็ยังไม่เก่งมากนักใช่ไหมคะ แต่พอเขาเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เริ่มมีความคุ้นชินมากขึ้นนะคะ เริ่มฝึกวิชามากขึ้นเนี่ย เขาก็มีความสามารถแล้วก็เริ่มพัฒนาต่อยอดไปได้ เขาก็เลยกลายเป็นคนที่มีความสามารถในด้านดนตรีเก่งขึ้นนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าก้าวแรกนะคะ ยากที่สุดนะคะ แต่เมื่อทำสำเร็จเนี่ย คุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ กล้าเคลื่อนไหวไปข้างหน้านะคะ แล้วก็จนกระทั่งเนี่ยสิ่งที่คุณทำนะ มันทำด้วยสัญชาตญาณและเราไม่ต้องรู้สึกกังวลหรือรู้สึกหวาดกลัว เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องผ่านก้าวแรกไปเสมอค่ะค่ะ ผู้เขียนนะคะก็แนะนำนะคะกฎกัมบัตเตะนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะคะ เขาบอกว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยคือผู้คิดริเริ่มนะและพร้อมที่จะเริ่มต้นก้าวแรกอยู่เสมอนะคะ พอคิดปุ๊บก็ตัดสินใจนะคะที่จะเริ่มต้นลงมือทำเลยนะคะ ก็นั่นก็คือนะคะข้อที่หนึ่งนะคะนักธุรกิจส่วนใหญ่นะคะลงมือทำนะคะ ก็คือไม่ให้ทุกอย่างนะคะอยู่แต่ในความคิดนะคะ ก็คือเมื่อคิดแล้วนะคะตัดสินใจนะเริ่มต้นลงมือทำโดยทันทีนะคะข้อสองเนี่ยก็คือแม้จะไม่มีประสบการณ์นะคะ ก็จงเริ่มต้นนะคะ เพราะเราสามารถมีเวลาเรียนรู้ขณะที่เรากำลังลงมือทำอยู่ได้ค่ะ สตีฟ จ็อบส์นะคะ ก็ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านโทรศัพท์เลยนะคะ แต่ก็สามารถนะคะทำให้ iPhone นะคะ โด่งดังมากๆ แล้วก็มีชื่อเสียงใช่ไหมคะ หรืออย่างบิล เกตเนี่ยก็ไม่มีประสบการณ์นะคะในการเขียนโปรแกรมต่างๆนะคะ แต่เขาทั้งสองคนนะคะก็สามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าเชี่ยวชาญในด้านนั้นค่ะ สามนะคะ ก็คือการทำผิดนะคะ คือการเรียนรู้นะคะผู้คนที่มีความสามารถที่สุดนะคะ มักเป็นคนที่กล้าทำผิดพลาดที่สุดนะคะ โดยที่ไม่ยอมถอดใจไปก่อนนะ เพราะในขณะที่เราตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเนี่ย ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ ข้อสี่นะคะ จงแน่วแน่นะคะ แต่ยืดหยุ่นได้นะคะ ความภาคเพียรนะคะ จะพาคุณก้าวไปข้างหน้าค่ะ แต่พอเริ่มสังเกตเนี่ยว่าบางอย่างไม่ได้ผลนะ คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์หรือนโยบายต่างๆที่คุณตั้งใจวางไว้เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราไม่เปลี่ยนเป้าหมายค่ะ ข้อห้านะคะ คือการตั้งเป้าว่าจะทำให้ดีที่สุด แม้คุณเนี่ยจะทำสิ่งที่เรียบง่ายนะคะ เป็นพื้นฐานนะ แต่ก็ต้องตั้งเป้าที่ผลลัพธ์อันยอดเยี่ยมไว้ด้วยค่ะ พยายามแวดล้อมตัวเองนะคะ ด้วยคนที่มีวิสัยทัศน์หรือว่าทัศนคติค่อนข้างคล้ายกันค่ะ เพราะว่าคนที่มีแนวคิดคล้ายๆกันเนี่ย เวลาเราปรึกษาหรือว่าเวลาเราพูดคุยเนี่ย เขาจะเข้าใจนะคะ ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอ่ะ มันมีความหมายแค่ไหนนั่นเอง ข้อเจ็ด อย่าหยุดเรียนรู้นะคะ อย่าปล่อยให้ความหยิ่งยโสนะคะ ทำให้เราตาบอดนะคะ พยายามนะคะ เปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะ ใส่ใจสิ่งต่างๆนะคะ เอ่อ คือเรียกง่ายๆว่าไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนั่นเองค่ะ เราจะได้เปิดรับความรู้ที่มากขึ้นนะคะ ข้อแปดนะคะ อดทนรอคอยค่ะ ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ ก็ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากชั่วข้ามคืนนะคะ ข้อเก้านะคะให้โลกเนี่ยรับรู้นะคะสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าคุณกำลังจะได้บอกนะคะว่าเป้าหมายที่คุณตั้งใจทำคืออะไรนะแล้วก็เปิดโอกาสนะคะให้ผู้คนนะคะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าติชมกับสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจทำด้วยค่ะข้อสิบนะคะฟังเสียงหัวใจของตนเองนะคะคุณนะรู้จักงานของคุณดีกว่าใครอยู่แล้วนะคะนี่คือผลงานถ้าสิ่งที่คุณแน่ใจมั่นใจแล้วนะคะก็จงลงมือทำนะก็เชื่อว่านี่คือแนวคิดนะคะของคนที่มีแพลนนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่าริเริ่มที่อยากจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งค่ะหนังสือนะคะยกตัวอย่างเรื่องราวนะของเจ้าของร้านนะคะซูชินะคะชื่อว่าคุณจิโร่นะคะเรื่องราวนะคะก็บอกว่านะคะมีร้านซูชินะคะที่อร่อยมากๆนะคะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะอยู่ที่สถานีกินซ่านะคะใครไปใครมาหรือว่าใครเคยได้ยินนะก็อยากที่จะแวะเวียนกันเข้ามาร้านนี้นะจุดเด่นของร้านนี้คืออะไรคะร้านนี้เนี่ยมีที่นั่งนะคะน้อยมากนะแต่ผู้คนนะก็แห่กันมาเพื่ออยากจะกินใช่ไหมคะด้วยความที่คุณจิโร่เนี่ยมีเป้าประสงค์นะคะในการตั้งใจอยากจะทำร้านออกมาให้ดีที่สุดนะคะปัจจุบันเนี่ยคุณจิโร่เนี่ยอายุเก้าสิบกว่าปีแล้วนะคะแต่ยังคงถ่ายทอดนะคะวิชานะคะการทำซูชินะคะส่งจากรุ่นสู่รุ่นนะคะให้กับรุ่นลูกๆด้วยนะคะครั้งหนึ่งนะอดีตนะคะประธานาธิบดีนะคะบารักโอบามานะคะไปลองทานซูชินะคะแล้วบารักก็เลยพูดว่าเนี่ยคือซูชินะคะที่อร่อยที่สุดนะคะทั้งๆที่เขาเกิดที่ฮาวายนะเรื่องราวของคุณจิโร่เนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจนะคะจนทำให้ผู้ที่อยากทำสารคดีเนี่ยไปเก็บเรื่องราวนะก็เลยกลายมาเป็นเรื่องของ Jiro Dream of Sushi นะคะซึ่งเพื่อนๆลองไปเปิดดู teaser กันได้เลยค่ะก็จะเห็นกรรมวิธีต่างๆนะคะในการตั้งใจนะการทำซูชินะไม่ว่าจะเป็นการปั้นการทาซอสต่างๆของคุณจิโร่นะคะคือเขาก็เลยไปสัมภาษณ์เพราะว่าผู้กำกับสารคดีเนี่ยค่ะรู้สึกว่าประทับใจนะคะในคอนเซปต์การทำงานของคุณจิโร่มากๆนะคะคุณจิโร่ก็เลยพูดว่าผมเนี่ยทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆนะคะแล้วก็ปรับปรุงมันไปทีละนิดนะคะก็คือมีความรู้สึกว่าปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆนะคะไต่ระดับสูงสุดขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าจุดสูงสุดอยู่ที่ตรงไหนแต่เขารู้ดีว่าเขาพยายามจะปรับปรุงทุกอย่างอะไรที่จะทำให้ร้านของเขาเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่สนใจจากผู้คนสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเจโร่ก็เลยให้คำแนะนำนะคะสั้นๆนะคะก็เผื่อเพื่อนๆนะเอาจะไปเอาไปใช้ได้นะกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่งานที่เราทำอยู่หรือว่าธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่นะคะเขาพูดว่าเมื่อเลือกอาชีพแล้วนะคะคุณจะต้องจดจ่ออยู่กับงานของคุณนะคะตกหลุมรักงานของคุณนะคะแล้วก็ต้องไม่บ่นนะคะเกี่ยวกับงานนั้นเลยนะคะเรียกได้ว่าอุทิศชีวิตนะคะให้กับการฝึกฝนนะคะทักษะให้เชี่ยวชาญนั่นคือความลับนะคะของความสำเร็จสูงสุดนะคะแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญนะที่ทำให้คุณจะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงนั่นเองค่ะ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมองว่า Ganbatte นะคะคือจิตวิญญาณเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้กันก็คือหลังสิ้นสุดสงครามเนี่ยก็คือญี่ปุ่นเนี่ยใช้จิตวิญญาณแบบ Ganbatte นะคะพาตัวเองนะคะออกจากซากปรักหักพังต่างๆนะคะที่เขาเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็คำขวัญของรัฐบาลเองนะคะแล้วก็มีบริษัทจำนวนมากเนี่ยก็ใช้คำว่า Ganbatte นะคะเพื่อเป็นการให้กำลังใจกันและกันนะคะผลลัพธ์นะคะคือภายในเวลาไม่ถึงสามสิบปีเนี่ยประเทศเนี้ยก็พาตัวเองนะคะก้าวสู่นะคะการเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจได้เลยนะคะอย่างที่เรารู้กันเนี่ยว่าญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศที่เขาเจอภัยพิบัติค่อนข้างเยอะเนาะอย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยเมืองโกเบนะคะก็เสียหายจากการเกิดแผ่นดินไหวเนาะเขาก็ใช้นะคะจิตวิญญาณของ Ganbatte เนี่ยในการฟื้นฟูเพื่อช่วยส่งกำลังใจนะคะให้ชาวโกเบด้วยนะคะก็คือเชื่อว่าถ้าเราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยเราก็จะผ่านพ้นความรู้สึกแบบนี้ไปได้เช่นเดียวกันซึ่งผู้เขียนก็บอกเลยว่าในขณะนะคะที่เขากำลังเขียนหนังสือเล่มนี้อยู่เนี่ยก็เป็นช่วงที่ทั่วโลกเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะของการเจอกับเชื้อโควิดอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะซึ่งในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคำว่า Ganbatte นะก็กลายเป็นคำที่เราเห็นนะคะอยู่ทั่วโซเชียลมีเดียหรือไม่ว่าจะเป็นจอโทรทัศน์อะไรต่างๆคือถ้าใครไปญี่ปุ่นแล้วเนี่ยแล้วเรารู้จักภาษาญี่ปุ่นอ่ะเราอาจจะเคยผ่านตากับคำนี้ไปแล้วก็ได้ค่ะเมื่อรู้สึกนะคะว่าเรากำลังตกอยู่ในวิกฤตนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับส่วนตัวระดับบริษัทหรือว่าระดับสังคมนะคะจงปลุกจิตวิญญาณนะคะของ Ganbatte ภายในตัวคุณนะคะวิธีนี้เนี่ยจะช่วยจดจ่อไปยังอนาคตนะคะซึ่งทำให้เราห่างไกลออกไปจากวิกฤตนั้นนะคะแล้วก็เชื่อว่าการก้าวอย่างช้าๆอย่างมั่นคงเนี่ยจะช่วยให้เราหาทางแก้ปัญหาได้เขียนนะคะก็ได้เล่าเรื่องราวนะคะของเจ้าแมวทามะนะคะเจ้าแมวตัวนี้คือใครเป็นมาอย่างไรนะคะเรื่องราวนะคะเริ่มต้นในปี สองพันหก นะคะก็ตอนที่รถไฟนะคะสายคิชิกาวะนะคะตอนนั้นเนี่ยก็คือมีผู้โดยสารเนี่ยน้อยมากเลยนะคะทำให้นะคะเอ่อการรถไฟเนี่ยก็ตัดสินใจนะที่ต้องการจะยุบสายรถไฟนี้ทิ้งนะคะแต่เนื่องความว่าชาวบ้านแถวนั้นหรือชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ยุบเลยนะคะก็เกิดการพูดคุยอะไรต่างๆมากมายนะคะการรถไฟก็เห็นว่าขืนเปิดต่อไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำเงินได้นะคะเพราะว่าผู้โดยสารน้อยลงเรื่อยๆเลยนะคะสุดท้ายเนี่ยเอ่อเขาก็เลย ตัดสินใจนะคะไปเฝ้าสถานีรถไฟกันเองเลยค่ะแต่การรถไฟนะคะตอนหลังนะคะก็ยอมรับนะคะแล้วก็ทำกระทั่งนะคะร่างสัญญานะคะแล้วก็ตัดสินใจนะคะก็คือตั้งนะคะเจ้าแมวตัวเมียเนี่ยแมวจริงๆนะคะไม่ใช่รูปปั้นนะคะชื่อว่าเจ้าแมวทามะนะคะก็คือโด่งดังมากๆนะคะก็คือจับเจ้าแมวเนี่ยมาใส่นะคะคล้ายๆกับชุดที่มีหมวกนะคะก็คือเหมือนเป็นผู้ว่าการสถานีรถไฟเลยนะคะแต่ปรากฏว่าพอมีเจ้าแมวทามะเข้ามานะคะผู้คนนะคะเข้ามาแล้วก็ให้ความสนใจนะคะมาถ่ายรูปนะคะแล้วก็เป็นการปากต่อปากนะคะเจ้าแมวทามะตัวนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะคะมีหน้าที่นะอยู่หลังตู้กระจกนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นสัญลักษณ์นะคะเพื่อทำให้นะคะผู้คนนั้นหลั่งไหลกันเข้ามาที่สถานีนี้นะคะ แต่หลังจากที่ทามะนะคะได้รับการแต่งตั้งนะคะเป็นนายสถานีนะคะจำนวนนะคะผู้โดยสารก็เพิ่มขึ้นนะคะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะช่วยให้สภาวะทางการเงินของการรถไฟและการท่องเที่ยวนะคะกลับมาดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยสิ่งที่อยากจะบอกสำหรับบทนี้ก็คือว่าก่อนจะเกิดปรากฏการณ์นี้ค่ะการรถไฟนะคะถอดใจนะคะยอมแพ้ไปแล้วเกือบตัดสินใจที่จะปิดสถานีนี้ลงใช่ไหมคะแต่สุดท้ายเนี่ยชาวเมืองญี่ปุ่นนะคะก็เชื่อนะคะในพลังของกัมบัตเตะนะคะหรือคำว่าอีกนิดนึงลองทำให้ดีที่สุดอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งยอมถอดใจนะคะก็เลยทำให้เจ้าแมวทามะเนี่ยมาเรียกได้ว่ามากู้วิกฤตเลยก็ได้นะเชื่อว่านะคะหลายๆคนนะคะในชีวิตนะก็ต้องเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอาจจะทำให้เราติดแงกเราคิดไม่ออกว่าเราจะทำยังไงดีแต่เชื่อไหมคะว่าพลังความคิดสร้างสรรค์เล็กๆนะคะอาจจะทำให้คุณทะลุกรอบและสามารถแก้ปัญหาได้เลยค่ะเมย์ขอแวะมาเล่าเรื่องราวนะคะของดาบนะคะเอ๊ะทุกคนอาจจะตกใจทำไมถึงแวะมาเล่าเรื่องราวของดาบนะคะก็คือในบทเนี้ยค่ะก็คือพยายามจะสื่อนะคะเรื่องราวของการมุ่งสู่ความเป็นเลิศนะคะแล้วก็ดาบเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะที่ดีนะคะเป็นเครื่องนะคะเหมือนเครื่องรางนะคะเครื่องนำโชคมานะคะไม่ใช่เป็นลักษณะของอาวุธนะคะที่ชาวญี่ปุ่นมองนะก็คือดาบที่ชื่อว่าคาตนะนะคะดาบคาตนะเนี่ยก็คือเอาไว้กำจัดนะคะพวกความชั่วร้ายต่างๆนะโดยที่ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าถ้ามีเด็กเกิดใหม่ในบ้านหลังนั้นนะคะก็จะต้องนะคะเอาดาบนะคะมาวางเอาไว้นะคะเป็นสัญลักษณ์ป้องกันความชั่วร้ายต่างๆที่จะเข้ามาภายในบ้านได้ค่ะสมาชิกในครอบครัวนะคะทุกคนนะคะก็จะปฏิบัตินะคะกระดาบเล่มนี้นะเหมือนเป็นสมบัติอันล้ำค่าเลยนะคะแต่สิ่งที่มากกว่าสมาชิกในครอบครัวจะปฏิบัตินะคือคนที่เป็นคนตีดาบหรือว่าคนที่ผลิตดาบนะคะในการที่จะนำออกมาวางจำหน่ายนำออกมาขายนะคะก็คือพยายามจะรังสรรค์นะคะตกแต่งนะคะทำให้ดาบเนี้ยออกมาดีที่สุดนะคะก็คือมุ่งสู่ความเป็นเลิศในทุกๆครั้งนะคะที่ทำดาบเลยนะคะเพราะนะคะชาวญี่ปุ่นนะคะเชื่อว่านะคะการที่เราเนี่ยชื่นชมความพยายามนะคะใส่ใจกับขั้นตอนนะคะวิธีการทำงานต่างๆเนี่ยทำให้รู้เลยว่าการที่คนคนนึงเนี่ยจะสร้างสรรค์นะคะสิ่งต่างๆออกมาได้เนี่ยถ้าเราทำบางสิ่งนะคะแค่ผลงานผ่านๆหรือว่าแค่พอใช้ได้เนี่ยอาจจะเป็นการสร้างสรรค์ระดับผิวเท่านั้นนะคะคนอื่นย่อมสังเกตเห็นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราพยายามนะคะรังสรรค์งานออกมาให้ดีขึ้นนะคะดาบเล่มนั้นเนี่ยก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นต้องบอกว่าดาบคาตนะเนี่ยถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาวญี่ปุ่นเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนนะคะก็คือพยายามมุ่งสู่ความเป็นเลิศความงามให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ค่ะเขาบอกว่าความสามารถนะคะในการปรับตัวนะก็คือองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งของความสำเร็จเลยค่ะโดยที่เราต้องพยายามเปิดใจให้กว้างนะคะนี่คือความหมายของการเป็นเหมือนน้ำนะคะเป็นวิธีที่จะช่วยให้เราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าแทนที่เราจะอยู่นิ่งเฉยค่ะจงเป็นเหมือนน้ำนะคะที่ไหลผ่านรอยแตกนะคะอย่าแข็งก้าวนะคะจงปรับตัวที่สามารถเข้ากับวัตถุนั้นได้นะคะแล้วท่านนะคะจะพบหนทางนะที่มองไปรอบๆนะคะเราก็สามารถก้าวข้ามผ่านทะลุมันไปได้นะคะถ้าตัวตนของเราไม่แข็งทื่อนะคะสิ่งภายนอกก็จะเปิดเผยตัวเองนะคะดังที่บรูซลีเคยบอกว่า พยายามทำจิตใจให้ว่างเปล่านะคะไร้รูปทรงเหมือนกับน้ำนะคะ ถ้าเราเทน้ำใส่ถ้วยนะ มันก็จะกลายเป็นถ้วยนะคะ ถ้าเราเทน้ำใส่ขวดนะคะ มันก็จะกลายเป็นขวดนะคะ น้ำสามารถนะคะไหลผ่านและรับแรงกระแทกได้นะ จงเป็นน้ำเถิดสหายเอ๋ย นี่คือคำกล่าวที่บรูซลีบอกนะคะ ก็เปรียบกับเหมือนกับว่าเวลาชีวิตคนเรานะคะ จะเจออุปสรรคต่างๆนะคะ หรือว่าเจอสถานการณ์แบบไหนนะคะ แต่ถ้าเราทำตัวเหมือนน้ำเนี่ย ก็เชื่อว่าเราจะก้าวข้ามนะคะ เอาชนะอุปสรรคได้ค่ะ ในหนังสือนะคะ ก็มีการแนะนำนะว่าวันนี้หากเรากำลังโดนพลังลบนะคะ เข้าควบคุมนะ วิธีจัดการเราควรจะจัดการยังไงนะคะ เราไม่ควรเพิกเฉยนะคะ หรือเอ่อไม่จำเป็นที่จะต้องไม่แสดงความรู้สึกนะคะ แต่ว่าเราสามารถเรียนรู้จากมันได้ค่ะ ก็คือถ้าเรารู้ตัวนะคะ ว่าเรากำลังโดนด้านอารมณ์ลบเนี่ยเข้าควบคุมนะคะ พยายามนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนนักเดินทางนะ ที่แวะเดินทางมานะคะ เพื่อดื่มชากับคุณสักถ้วยเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าการเยี่ยมเยือนนั้นน่ะอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ แต่ในที่สุดนะคะ อารมณ์ทั้งหมดนะคะ ก็จะจากไปเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่คืนที่ฝนตกอย่างรุนแรงนะคะ ให้ลองนึกภาพนะ ก้อนหินก้อนหนึ่งนะคะ ตกลงมานะคะ บนเส้นทางนะ ที่คุณกำลังจะเดินไปเพื่อขึ้นสู่ยอดเขานะคะ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือยอมแพ้แล้วก็กลับบ้านนะคะ หรือนะคะ เราจะยอมเดินอ้อมก้อนหินก้อนนั้นนะคะ แล้วเพื่อขึ้นไปสู่ยอดเขานะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ เขาบอกว่าความยากลำบากนะคะ ทำให้จิตใจเข้มแข็งนะคะ เหมือนการที่เราออกแรงนะ จะทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ชีวิตก็เป็นเช่นนี้นะคะ ก็จะมีหินนะคะ ตกลงมาอยู่เสมอนะคะ มีอุปสรรคต่างๆที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะ หากคุณนะคะ พยายามควบคุมนะคะ ไม่ให้หินตกนะคะ คุณก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะคะ ท้อแท้นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราต้องหยุดทุกครั้งนะคะ ที่มีหินตกหนึ่งก้อนนะคะ คุณก็จะเศร้านะคะ แล้วคุณก็จะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่นะคะ อุปสรรคนะคะ คือเครื่องบ่งชี้นะคะ ว่าเราเนี่ยอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ ไม่มีผู้ใดนะคะ ที่ไม่เคยสะดุดก้อนหินหรือสะดุดล้มเลยนะคะ สิ่งนี้ค่ะจะทำให้คุณรู้ว่าทุกๆแบบทดสอบนะคะ หรือว่าทุกๆหินนะคะ ที่ตกลงมานะคะ จะทำให้คุณนะคะ เข้มแข็งมากขึ้น เพราะคุณมีประสบการณ์มากขึ้นค่ะ เรื่องราวนะคะ อีกบทที่น่าสนใจที่เมย์อยากจะยกมาแบ่งปันนะ ก็คือเรื่องราวของการขจัดลูกธนูดอกที่สองนะคะ ก็คือมีชายคนหนึ่งนะคะ พยายามนะคะ เรียนรู้นะคะ ที่จะยิงธนูนะคะ แต่ว่าถือลูกธนูด้วยกันมาทั้งสองดอกด้วยกันนะคะ แต่ว่าอาจารย์นะคะ ก็บอกว่าให้ทิ้งลูกธนูดอกที่สองไปนะคะ ซึ่งทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอาจารย์เขาได้บอกว่าถ้าเราเนี่ยมีลูกธนูสองดอกนะคะ ดอกแรกที่เรายิงไปเนี่ย เราจะไม่ตั้งใจหรือเราจะสะเพร่ากับการยิง เพราะฉะนั้นน่ะ ในชีวิตก็เหมือนกัน ให้เราคิดไปเลยว่าคุณมีโอกาสนะคะ พลาดเป้าได้แค่ครั้งเดียวนะ จะทำให้คุณเนี่ยเกิดความตั้งใจนะ ในการที่อยากจะยิงครั้งแรกออกมาให้ดีที่สุด ถ้าเรามัวแต่คิดว่า ลูกแรกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปยิงลูกที่สองนะคะการทำผลงานต่างๆก็อาจจะไม่ได้ออกมาได้ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราตั้งมั่นนะคะแล้วก็ตั้งใจในการทำลูกแรกให้ดีที่สุดนะคะลืมคิดเรื่องลูกธนูลูกที่สองไปเลยเพราะว่ามันไม่มีนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจหรือเกิดความลังเลต่างๆไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะลองคิดเลยว่าคุณมีทางเลือกทางเดียวซึ่งจะทำให้ผลลัพธ์ในการตัดสินใจออกมาได้ดีขึ้นเลยค่ะคุณสามารถนะคะนำแนวคิดนี้นะไปใช้กับการสร้างธุรกิจการแข่งขันกีฬาหรือว่าการลดน้ำหนักก็ได้ค่ะให้โยนทิ้งไปเลยค่ะว่าไม่มีโอกาสครั้งที่สองไม่มีลูกธนูครั้งที่สองเราเชื่อไหมคะว่าครั้งแรกคุณจะทำมันออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ผู้เขียนนะคะก็บอกว่าไม่มีเรื่องใดนะคะน่าเศร้านะคะเท่ากับการเห็นใครสักคนนะคะปล่อยศักยภาพตัวเองไว้โดยที่ไม่ได้ใช้มันอย่างเต็มที่นะคะพรสวรรค์นะคะเป็นมากกว่าความบากบั่นภาคเพียรก็จริงนะแต่ว่าคุณสมบัติทั้งสองนะจำเป็นสำหรับความสำเร็จมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งพรสวรรค์หรือว่าทักษะที่มีติดตัวนะคะเราจำเป็นต้องมีทั้งสองสิ่งนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ว่าจะล้มแค่ไหนนะคะอย่าอยู่กับที่นะคะพยายามเคลื่อนไหวนะคะเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้านะเหมือนสิ่งมีชีวิตนะที่ปรับเปลี่ยนต่อให้ล้มยังไงก็พยายามล้มไปข้างหน้านะคะเพื่อให้เราก้าวไปได้ไกลกว่าเดิมนะคะซึ่งในนิทานนะคะตั๊กแตนกับมดเนี่ยก็คือเขาบอกว่าความบากบั่นภาคเพียรนะคะของมดนะคะทำให้มันสามารถเอาชีวิตรอดในฤดูหนาวได้นะจะเห็นว่าความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะความพยายามความถ่อมตนนะคะคือบทเรียนอันล้ำค่าเมื่อชีวิตเกิดอุปสรรคนะคะ ผู้เขียนนะคะก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณนะคะขยันภาคเพียรเหมือนมดนะคะมีวิสัยทัศน์นะคะแบบอินทรีนะคะไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับอุปสรรคนะคะไหลไปเหมือนกับน้ำนะคะแล้วก็ปรับตนเองให้เข้ากับความวุ่นวายในชีวิตนะคะยืดหยุ่นได้เหมือนต้นอ้อนะคะแล้วก็เบาหวิวเหมือนกับสายลมนะคะคุณจะไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดไว้นะต้องบอกว่าผู้เขียนเนี่ยช่างมีความปรัชญานะคะแล้วก็ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะเพราะว่าการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าคุณกำลังตั้งใจทำอะไรอยู่นะคะไม่มีใครนะคะไปกับคุณนะคะตัวคุณเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าเส้นทางเนี้ยคุณอยู่กับที่หรือว่าคุณกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าคุณล้มแล้วคุณลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งได้หรือเปล่านะคะจงโต้คลื่นชีวิตนะคะด้วยรอยยิ้มนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็จงทำงานด้วยใจรักที่มีความกระตือรือร้นนะคะซึ่งนะคะเขาบอกว่าถ้าเราเพียรพยายามนานพอนะคะเราควบคุมผลลัพธ์ได้ไม่ยากนะคะหรือแม้จะล้มสักกี่รอบนะคะแต่ถ้าเรายังลุกได้ในครั้งต่อไปนะคะทุกเป้าหมายในชีวิตนะคะย่อมไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะนั่นก็คือนะคะบทสรุปนะคะส่งท้ายนะของหนังสือที่ชื่อว่ากัมบัตเตะเมย์ก็เชื่อนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าสามารถนะคะนำเอากฎนี้เนี่ยไปใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสอบการแข่งขันนะคะหรือว่าการทำงานรวมถึงการเอาไปสร้างธุรกิจนะคะก็สามารถใช้กฎกัมบัตเตะเนี่ยเอาไปถือคติในชีวิตเลยเราเชื่อว่าสิ่งต่างๆนะคะที่เรากำลังตั้งใจทำอยู่นะคะเราต้องไม่ละความพยายามนะยังไงสุดท้ายเนี่ยคุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือแวะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
This is podcast The Reader ชีวิตดีได้ เพราะการฟัง